เจอแล้วอะไรไอ้นี่ที่มันใน stream นี่หว่า
เออมึงกดดิกูเล่นด้วย
สวัสดีครับเอ้ยใช่เนี่ยแอดวีเนี่ยใช่เนี่ยกูบอกให้ยังไงก็ใช่
แต่กูไม่ชอบหน้ามันเลย
เดี๋ยวกูดู stream ก่อน
เออทำโทษผม
จะดาว
ต้องทำโทษนะเว้ย
ดูคลิปแล้วก็อย่าอินไอ้มันเอาไปใช้จริงไม่ได้เดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้สัตว์
อยากจะทำโทษ
อยากโดนทำโทษเนี่ยโดนี่
แม่บ้านมึงไม่มีใครคุยด้วยไหมสัตว์พูดไม่หยุดเลย
แล้วเนี่ยใจเย็นเนี่ย
โอ้โหกูโดนว่ะ
โอ้โหยังแม่ไอ้เหี้ย skin ใหม่โดนยิงได้ไงวะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ เอาดิเอาดิเอาดิสวยดิ เฮ้ยมัน true damage ปะวะมัน true damage ปะวะกูเล่นนะ จี๊ดไปดิจี๊ดไปดิสัตว์จี๊ดไปดิจี๊ดไปดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ยกมายกมายกมา
จี๊ดไปดิจี๊ดไปดิ ร้านกูไอ้เหี้ยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย พอกันทีเหรอไอสัตว์มึงไปนอนนะไอหนังหมากูเดือยแล้วว่ะมึงต้องมีคนเล่นไก่คนหนึ่งมันเป็นไก่ ไอ้ มึงไม่ไร พ่อกูไม่เล่นแล้วไอดีเนี่ยไอดีใครไปไอ้ไม่เล่นแล้วครับไม่ไหวไอสัตว์แล้วต้องมี0708อะไรฟอร์เรนก็เล่นไม่ได้อะไรวะมึงก็เล่นไอลีไปดิ เป็นอะไรกันครับกูเหนื่อยแล้วนะเว้ยกูเล่นกับพวกมึงกูไม่ stream มา2 วันเนี่ยมึงแตกกันแม่แบบไม่ไหวแล้วไอ้ ไม่ต้องเล่นกูพยายามให้เล่นแล้วไอ้แบบมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เจอแล้ว อะไรไอ้นี่ที่มันใน stream นี่หว่า
เออมึงกดดิกูเล่นด้วยมาดิ
สวัสดีครับ
กดเลย
เฮ้ยไม่ใช่ stream
ใช่เหรอพี่
เออ เวงอะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่
มันวีเหรอ
อะไรนะ
เออใช่ป่าวะแอดวีป่ะเนี่ย
ไม่ใช่สรุปใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้กี่ดาวกันวะ
50 50
โอ้โหมึงเล่นนะสิมึงรีบไปไหนนะไอ้
อ้าวแล้วมึงเป็นเหี้ยเลยไอ้สัตว์
มึงรีบไปไหนไอ้สัตว์มึงรีบไปไหนมึงจะดาวเยอะไปไหนนะไอ้สัตว์
คิดว่าไอ้นี่ไงเห็นหน้าคล้าย
เห็นหน้าคล้ายเออหน้าแม่งโหลไอ้เนี่ย
ๆเออหน้า เหี้ย
เออเฮ้ยมึงก็พูดเกินไปสัตว์เดี๋ยวเตะหน้าแม่งเลย
ชิคเก้นอาวีนะ
หน้ากูเหมือนมันเนี่ย
อันนี้มันแอดวีนี่หว่ากูจำเสียงได้เนี่ยเอ้ยใช่เนี่ยแอดวีเนี่ยใช่เนี่ยกูบอกให้ยังไงก็ใช่
แต่กูไม่ชอบหน้ามันเลย
เดี๋ยวกูดู stream ก่อน
เออมึงดูเลยดัก stream แม่งเลย
ใช่ใช่
snipe แม่ง snipe แม่งเลย
เออเหี้ยแม่งเป็นแม่ง stream อยู่ไอ้สัตว์เนี่ยกูเพราะมันเพิ่งเล่นเมดมัน
เออไอ้เชี่ยโคตรกันโลกอ่ะ เออโคตรหนังหมาอะไร
กะโหลกเลยเหี้ยต๋องอ่ะมันมากับไอ้ต๋องอ่ะ
เออโคตร เลยสัตว์ เออมาไอ้ต๋องไอ้ต๋องไอ้ต๋องยังเก่งกว่าแม่ง
แล้วแอดทิ้งไอ้ต๋องได้ไงเนี่ยไอ้ต๋องอ่ะ
จริงไหมมันเป็นมันไม่ใช่พ่อกูเลย
มันเป็นลูกรักไม่ใช่เหรอ
มึงเอามันมาเล่นด้วยปะล่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเจอได้ไงวะ
เล่นอะไรดีวะเอ้ยเล่นอะไรดีวะเหี้ยเล่นวะไม่เล่นแล้วได้ปะ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย นี
นี่
เพิ่งซื้อมาเขาเพิ่งถอยมาเขาเพิ่งถอยมา
่ มึงไหนไหม ไอ้บอกบ้านมึงเงียบๆดิ เฮ้ย
ใจเย็นๆดิอย่าหัวร้อนดิแอดเฮ้ยโคตรเฟี้ยวว่า skin ใหม่อะโคตรเท่อะ
เท่เลยอะ
โคตรเท่สุดยอดเอ้ยช่วยกูฟ้ามันไอ้ปลาไหลมันนี่ปลาไหลมันนี่
โคตรเท่อะจะ เ
มาเตียนมาเตียนเดี๋ยวกูแบกเอง
อ้ยมึงอย่าไปวะ เออทำโทษผม
ผมไม่แจกดาว
เอ้ยเอาดีๆมึงกี่ดาวเนี่ยมึงกี่ดาวเนี่ยมึงกี่ดาวเอาดีๆ5ดาวปะ
ไม่แจกไอ้ทำให้ 50 50 50
สวย
เฮ้ย
ให้ทำโทษก่อนป่ะ
เอาแล้วแต่มึง
มันอยู่ บ้านใกล้กันเล่นได้กันได้ด้วยเหรอวะ
อะไรนะ
ผม
ต้องทำโทษป่ะเนี่ย
อยู่จรัญไง
ต้องทำโทษนะเว้ย
แล้วพี่อย่าแจกนะ
ดูคลิปแล้วก็อย่าอินดูคลิปแล้วก็อย่าอินไอ้มันเอาไปใช้จริงไม่ได้เดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้สัตว์
ให้เดินเข้าเนี่ย
ใช่ใช่
อินอะไรมึงเป็นอะไรไม่มีวิจารณญาณในการรับชมเลย
เอา ก็แอปบอก
สันขวาน
ให้ไปทำ
เฮ้ยสวยสวยสวย
ต้องให้ไปทำโทษอ่ะ
สวยสวย
ต้องบอกต้องไปทำโทษต้องไปฆ่าตัวตายอ่ะ
ใจเย็นๆอย่าอินดิเขาถึงบอกกูถึง
อยากโดนทำโทษอยากโดนทำโทษ
ไอ้ลูกไม่พอนู่นไอ้สัตว์
บอกอายุไงอายุ10ต่ำกว่า13ไม่ควรดูโง่ๆอย่างมึงอ่ะมันถึงจะไปฆ่าอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น
ทำผมหน่อยทำผมไปตายหน่อยผมอยากโดนทำโทษทำผมไปตาย
คือแม่ง อยากโดนทำโทษเนี่ย
อยากโดนไหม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 
หน่อยเร็ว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 
อยากโดนทำโทษอยากโดน
อยากโดนอยากโดน
อยากโดนไหม
ทำโทษ
อยากโดนไหม
แม่ง
อยาก
อยากเอาดาว
ผมให้ผมเดินเข้าป้อมเลยปะ
ไอ้เหี้ย
มึงพูดทีละคนนี่สัตว์ ไอ้เหี้ยก็อยากมีบทจังเลยใครวะโอ้โหชิบหายเพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงอ่ะ
ผมเดินเข้าป้อมเลย ผมเดินเข้าป้อมเลยเปล่าผมอยากโดนทำโทษ
เข้าไปดิเอลซู
โอ้
บอกเพื่อนบอกเพื่อนมึงออกจากโอ่งก่อนดิบอกเพื่อนมึงออกจากโอ่งก่อนดิ
เข้าไป
เอ้
เฮ้ยได้ได้ดิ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 
ยออกจากโอ่ง เอ๊ะ
ได้ดิ
มามามา
ได้ดิ ได้ดิคนดูเยอะได้เลยได้เลย
เอ๊ะ
เอ้ ย เอ้ยยิงดิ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  เอามังกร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 มาตัวอะไรฟาร์มะ ลุกบนลุกบนลุกบนมันเพิ่งเอามังกรเล็กไป
ไอ้สัตว์ตักมาเป็นแก๊ง
เอ๊ะลูกบอลลูกบอลลูกบอล
สวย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 ใจเย็นใจเย็น
นี่กูงัดแล้ว
เฮ้ยได้ได้ลุกลุกกันตีลุกกันตีลุกกันตีอ่ะอ่ะ อ่ะมาดิมาดิไม่มีไรไม่มีไรใจเย็นไว้เพื่อนแต่กินกูแพงไม่ต้องกลัว
ไอ้สัตว์ skin แบงเข้ามาไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีโอ้โห โอ้โห ไม่เติมไม่ไหวอะดิเทปะล่ะ อ่าฮะ
ไม่เอาไง skin มันกระโหลกไปเลยไม่เอาไง
โอ้ skin ว่า SL 79 อย่างแพงอะครับ
อยากโดนทำโทษ
2,000 คูปองไหวเปล่า
โอ้เสียตังค์เนี่ยเสียตังค์เนี่ย
ทำโทษช่วยทำโทษกูหน่อยอยากโดนทำโทษ
อยากโดนทำโทษเนี่ยโด
เดินเยียวยาได้เปล่า
เร็วเร็วช่วยทำโทษกูหน่อยช่วยทำโทษกูหน่อยเร็วเร็ว
โอ้ยรำคาญว่ะโอ้ยสัตว์พูดมากตายเลยสัตว์
วันนี้วันดีนะวันนี้วันดีนะ
ตายด้วย
donate ได้หน่อยดิวันเนี้ย
มึง
ลูกเพจหลู donate เยอะๆหน่อยดิ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ มึงพูดอะไรวะ
เออเขา
ไม่
โพสสายนี่
บ้านมึงไม่มีใครคุยด้วยไอ้สัตว์พูดไม่หยุดเลย ฮะ
เอ้
ไอ้ที่หน่อยแก
ยเอ้ยโดนดึง
กิน
ลุกบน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 
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
ตั้งใจเล่นดิ50 ดาวไอ้สัตว์พูดมากว่ะ50 ดาวแจกไปแล้วเนี่ย ไอ้เมียมึงขำอะไรวะ
อะไรเงี้ย
ถอยถอยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นตามกูมาตามกูมาไหลตามกูมาตามกูมาไม่มีอะไรทำก็ตามกูมา
ไอ้ต๋องมึง
เห็น
ไอ้ต๋องมึงตามดิไอ้ต๋อง
สอง
เออ
บน
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยซาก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 เอาให้ได้มึงนี่ทำมีไอ้เฮ้ยโอ้โหไอ้เพื่อนใครวะไอ้สัตว์ไอ้ โอ้ย
กูจะหลุด
เลือดมันขีดเดียวไอ้โคตรเลยเพื่อนใคร
ใจหัวร้อนแล้ว
เฮ้ยพี่กูหัวร้อนว่ะ
วะ
เฮ้ยกูจะมึงอย่าใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ
เอา
ใจะเย็นอะไร
เดี๋ยวกูต้องบอก
โดนทำโทษ
กูโดนขนาดนี้
ต๋องให้
เลย
แล้วมันหมดแล้วมึงรออะไรเนี่ย
ทำโทษจังเลย
เออ
ทำโทษไปทำโทษไปฆ่าตัวเองตายไป
พอเถอะเดี๋ยวเออใจเย็นใจเย็นค่อยๆเอ้ยเดี๋ยวดูคลิปละอินในสัตว์เดี๋ยวแพ้
โทษดีอะไร
แม่งดักเว้ย
เหี้ยตัวหลักมาด้วยนะ
เดี๋ยวทำโทษ
ตายแล้ว
เอ้ยไอตัวหนึ่งครับไอสัตว์
ไม่ได้ลงไอ้นี่นะ
อะไรมันตรงไป
เสียงไมค์ฟังไม่รู้เรื่องเลยมึงเงียบปากดิ
เฮ้ยใจเย็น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 
ไอ้มึงอะเสียงใครมึงเสียงใครแรดเหรอ
เออเออว่าไง
ไม่ใช่อะไรไอเพื่อนมึงอะปิดทีวีดิไอ
เฮ้ย
ไม่เอาเหี้ยหนังกำลังมัน
เรื่องอะไรวันทอง
เฮ้ยหนังกำลังมันไม่เอา
หนังอะไรวะ
เอออย่าเสียงดังดิ
เฮ้ยมึงอย่าแย่งคลิปกูดิ
หนังอินเดียปะเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมึงเช็คพุ่มให้กูดิแรด เฮ้ยสวย ไอ้ไฟนี้เราจะบวกนะเว้ยไฟนี้แล้วเอ้ยบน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 
ไอ้น่าจะเอานาคอสมาว่ะ
รอล่างรอล่างมันอยู่บนมันอยู่บนเล่นได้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 
นี่ร่างจะแตกเนี่ยไปเลย
ได้ดิได้ดิได้ดิไม่จะแตกแล้วมึงเหลือไว้ทำไมวะเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ สวยสวยสวยเอาดิเอาดิกูมาแล้วเดี๋ยวกูไปรัดเร็วๆ
มึงก็รีบมาดิ
เลยทำเฟี้ยววะทำเฟี้ยวเหรอฟาดทำเฟี้ยวทำเฟี้ยวเหรอครับทำเฟี้ยวเหรอ
เฮ้ยลุกไล่กู
มันลงมาได้ไงทันวะเฮ้ยมันลงมาทันได้ไงวะเฮ้ยมันลงมาทันได้ไงวะไอ้กอดตีกลางตีกลางเร็วเร็วเร็วเออตีเลยตีเลยรอให้อยู่รอให้อยู่รอให้อยู่ตีตีแล้วไปตีบนแล้ววิ่งไปตีบนสวยวิ่งไปบนวิ่งไปบนวิ่งสไลด์ไปเออกดเร็วเร็วเร็วไม่ฟาร์มนะไอ้สัตว์เร็วเร็วเร็วดิ
นี่คือแผนนี่คือแผน
เออมันเพื่อนเสียแล้วก็ต้องได้เว้ยบนต้องได้นะลิโป้อยู่ล่างเนี่ยต้องได้มึงอย่าไปยืนให้ป้อมเห็นนี่ใจเย็นไปเลยไปเลยเอาต้องแตกนะแตกแตกเอาให้แตกไม่ทันมันเติมไม่ทันตีเลยเออตี ใจเย็นเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนแลกไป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 ไป
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดสวย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ตายด้วย
ใจเย็น skin กูแพงอยู่แรงอยู่เดี๋ยวมันก็แรงรอแป๊บนึง
skin แพง
ไปตัดเลือดวะ
skin แพงด้วย
กูต้องตัดเลือดปะเนี่ยกูต้องตัดเลือดปะเนี่ย สงสัยต้องเป็นกูแหละ
ตัดมึงออกหรือไม่ออก
เฮ้ยกูเป็นป่ากูต้องตัดปะเนี่ย
ไม่ออกหรอก ตัด
มันต้องตัดนะเนี่ยกูตัดก็ได้ไอ้กลางก่อนกลางก่อนไอ้กลาง
มึงตัดเลือดด้วย ที่มันที่กำลังไปกำลังไป
โอ้โหกูจะเคลียร์ไงวะเพื่อน
นี่ไงมาแล้วเนี่ยใจเย็นเนี่ย
โอ้โหกูโดนว่ะ
โอ้โหยังแม่ไอ้เหี้ย skin ใหม่โดนยิงได้ไงวะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เอ อ เอาดิเอาดิเอาดิสวยดิ เฮ้ยมัน true damage ปะวะมัน true damage ปะวะกูเล่นละ จี๊ดไปดิจี๊ดไปดิสัตว์จี๊ดไปดิจี๊ดไปดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ยกมายกมายกมา
จี๊ดไปดิจี๊ดไปดิ ร้านกูไอ้เหี้ยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยด้วยดิ
แทง มึงก็ไล่เกินไอ้สัตว์ข้างหลังไม่ดูเลย
เอาคนเลย
โอ้ตายหมดไอ้ลูก
เดี๋ยวบอก
ไอ้แท่ง
โอ้โหลุกไปหลบแค่นี้
ไอ้แท่งยาวไปเพื่อนแท่งยาวไปยาวไป
ยิ่งเพื่อนกูไม่สนใจหรอกไป กูไม่สนใจเอาไป
ยาวไปเพื่อนยาวไปยาวไปยาวไปวะ
ยาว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 ไป ยาวไปสัตว์ปอมยางแตกแล้ว
มันเอา dark แน่เลยมันเอา dark
อันนี้แทงไปหุบดิไปหุบดิไปหุบดิ ใจเย็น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  หุบ dark ดิหุบ dark ดิหุบ dark ดิ หุบ dark ดิหุบ dark ดิ มึงไม่หุบหวะไอ้หุบยังเนี่ยมันหุบ
มีไม่มี
เนี่ย เออ cooldown นานนะวะ นั่นก็ดันไม่สนอะไรผ่านดันไปเลยสัตว์ดันไปดันไปมึงอะไม่ต้องสนอะไรดันไปเว้ยความหวังอยู่ที่มึงละ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไอ้ช้างมันไปแล้ว เยอะด้วยเยอะด้วยกลางมี wave หนึ่ง ว่าชนะได้นะเว้ยชนะได้เว้ยกูแรงแล้วกูแรงแล้วมึงเอาลูกก่อนเลย
เฮ้ยรู้ก็แทงกูรู้ก็แทงกู
กูยิงมั่วแล้วสวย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  สวยสวย สวยเว้ยสวยเว้ยสวยเว้ยสวยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยไปแม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะสัตว์ damage แม่งโอ้แพ้ยาวๆไปกูเนี่ย
ยัง
เนี่ยไอ้ carry มันเล่นหน้าเร็วสูงเลย
ไม่แพ้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่แพ้ อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
ตายมึงไอ้ควาย เลยก็โดนยิง บอกแล้ว carry มันไม่น่าเอาเร็วสูง
โอ้ โห ทั้งเอวสู่ทั้งมวยโอ้โห โอ้โห
ไปมึงเอากูไปโดนได้ไง
วีเล่นตูเลนจนกว่ากูจะชนะนี่แหละไอ้สัตว์
อย่าโกรธฉันเลยนะ
เดี๋ยวดิรู้กันมึงเก็บมันดิคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยมันดิ ไอ้กอดมึงเข้าไปดิเปิดดิเดี๋ยวกูลาดเอง มึงเปิดกันหน่อยดิ
เดี๋ยวกูล้านเอง
ไม่กูพูดจริงจังไอ้จะได้แบบอันติได้ไงไอ้กลางคลิปกลางก่อน อย่าแพ้ไม่ได้นะเว้ยเสียศักดิ์ศรีคนดูรอด่ามึงอะด่าคิวกอดอย่างเขาบอกอะ คนดูแม่งบอกเลยสัตว์กูไม่อยากให้คนดูด่าไง บอกมวยแบบหน้าไม่ยอมแบบตัดเลือดไอ้สัตว์เขาบอกอะ
ไอ้นี่
บอกว่าไอ้เห็นแก่ตัวไอ้หนังหมาพวกสวัสด50 ดาวไอ้ใจเย็นครับคนดูใจเย็นไม่ต้องด่าครับผมกดโซโล่มามันธรรมดาแล้วขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
คนดูด่าหรือมึงด่า
คนดูให้
ด่าเองอ่ะ
ดูดิ เล่นแบบ
มึงด่าเองอะคนดูไม่ได้ด่าหรอก
คนดูด่ามาอ่านดิกูแบบเอลสู่แบบตัวอย่างมาเล่นกันแบบ solo rank ไม่รู้จักกันเล่นเขาบอกคิด
เห็น เห็นเห็น
เวลาเล่น
เจอนัก stream ก็เลยกดตัวแบบนี้มาไงก็เลยให้ stream แบกอ่ะ
ธรรมดาครับ
แต่ยัง
กูแบกอยู่กูแบกอยู่กูแบกอยู่
กูอยากมึง
มึงเอาไอ้ลูกให้กูก่อนเอาลูกให้กูก่อนไอ้เนี่ยขังอะไรโดนบ้างปะเนี่ยทั้งเกมน่ะ
เออ
ขวาดิคนเดียวน่ะคนเดียวคนเดียวคนเดียวมึงวิ่งไปดิให้กูนำปะไหลสัตว์แทงเดินมาดิ มึงไอ้เดินคนหลังสุดเลยเพื่อนใครวะเนี่ยเอาไปทิ้งดิ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวกูลาดเนี่ยแค่นั้นปาบแค่นั้นมึงต้องทำให้กูอย่างนี้เว้ยมันถึงจะไหลไอ้สัตว์ เหี้ยแทงเหี้ยเลยเดินไป carry เลย
เฮ้ย มันด่า คนอย่างนี้
เลือดเต็มด้วยนะมึงดูไอ้สัตว์กูตัวทำ damage กูเลือดแบบจะหมดแล้วไอ้ มึงเอาแม่งมาทิ้งเลยเนี่ย หนีก่อนเลยไอ้สัตว์โดนอะไรก็กลัวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ เอ้ายังไงล่ะครับยังไงครับ ไอ้สัตว์เดินมาโดนเขาต่อยอีกดิ เดี๋ยวให้คิวกอดแม่งเปิดให้เฟี้ยวเลย
เดี๋ยวตู้เล่นแบกอยู่ลงตู้เล่นแบกอยู่ใจเย็นไอ้เหี้ย
ดิเอาดิเอาดิ
skin เขาแพง skin แพงนะไอ้สัตว์เดี๋ยวก็มันจะแรงตอน late game
เอามันจะแรงเหล็กเกมใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ skin นี้ skin นี้ 70,000นะ
พวกมึงอะเล่น มึงเล่นกันให้แบบเก่งเหมือนที่มึงแพ้มหน่อยดิเอาดิ ก็ยิงแม่นเหลือเกินในสัตว์ดันไปเลยเอ้ยมาไอ้ของว่างของว่างมาเลยมาดิเฮ้ยของว่าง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 เร็ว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 
กูอยากเริ่มแม่นะ รู้อยู่ล่างรู้อยู่ล่าง
stream มี delay 10 วิเร็ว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 คิวก่อน แล้วไปกันล่างคนหนึ่ง สวยสวยเกมพลิกกูบอกเลยพลิกมีพลิกไอ้ กลับเลยกลับเลยเคลียร์กลางก่อนพลิกแล้ว สวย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 
มันเหรอ
สวยไปสวยไปเอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เอาไปตีนี่
กูปล่อยมังกรไปถุยมันแล้วกูปล่อยมังกรไปถุยมันแล้ว เจ็บไอ้สัตว์เจ็บเจ็บดิ เจ็บแฟดไอ้สัตว์ตายนะตายนะตายนะจี๊ดนะจี๊ดนะ จี๊ดนะไอ้สัตว์ late game เป็นเวลาของตัวเลนนะ
พวกมึงช่วยตีช่วยตี
จี๊ดนะจี๊ดนะจี๊ดนะไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไอ้สัตว์โอ้โห นี่เหรอ สวยว่ะเอลสูงมาแล้วว่ะ
ยอด
โคตรแบกอะครับตอนนี้ครับแบกไก่อยู่ครับผม
เฮ้ย
ถึงสกอร์ผมจะดูไก่นะแต่ว่าบอกเลยว่าไก่เหมือนกัน
ฮีโร่ผมก็ไก่
เจะตัวกูใหญ่นะเหมือนอาดูอินนะ คิวก่อนไม่เอาอยู่เอ้ยเฝ้าไปลุมคิวก่อนมากูมีตัดเลือดกูมีตัดเลือด
เหี้ยต้องบอก
กูมีตัดเลือดกูมีตัดเลือด เดี๋ยวคิวก่อนอย่าเพิ่งเล่นรอกูก่อนรอเอลส่วนเอลส่วนมึงเอาสักที่ดิมึงจะไปไหน อะมึงจะทำ
เอาจะบอก
เนี่ย
ก่อนอ่ะ
มึงก็มาดิมึงเดินอะไรกลัววะเนี่ยมาดิ มึงจะเดินทางอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูต่อกูใจเย็นๆกูถือลูก M16 อยู่
ไม่ใช่มึงไปเดินวนทำไมในบัฟแดงอะมันมีอะไร
ไม่หน่อยเลยอ่ะ
ฮะ มันไม่มีอะไรเลยมึงจะเอาอะไรมึงจะเอากลางหรือเอาล่างมึงก็เอามึงหล่อนที่ในป่าเนี่ย
กูเดินตามหาไง เออก็ได้ติดจอไงก็ได้ติดจอ
มาเดเดินไป
ไปเด็
ตามไอคิวก่อนอะให้มันเดินนำไปมันโดนแล้วเราค่อยแบบเข้า
โอ้โหสุดยอดเลย
ออกบูมไม่คุ้มเปลี่ยนเป็นอากอนี่โอเคครับขอบคุณครับ จัดไป
ออกกันนี้ออก
เดี๋ยวกูต้องออกจอกเวทป่าวะ มันก็ยังไม่ได้มีกัน
ออกจากเกมไปมึง
ออกจากเกม
เฮ้ยมังกรเอา buff ให้กูก่อนเอา buff ให้กูก่อน กูได้ buff นี่กูโหดเลยเช็คพุ่มดิ เดินด้วยกันเนี่ยสัตว์แพ้ก็แพ้ด้วยกันเอาให้ได้นะมันรู้นะ10 วินาทีนะ10 วินาที stream มี delay อ่ะสัตว์โดน เกิด กูได้แค่แม่งหลอกกู มันหลอกกูมันไม่ถึงแล้วมันกด flicker เว้ยตบแม่งดิ ไอ้สัตว์กูสาไม่กดแข็ง
สวนจบได้กลางจบได้
จบดิอ้าวอ้าวเป็นไงกูได้ว่ะ อันละ ไอสัตว์กูไม่ตายช็อตนี้นะไม่ชนะหรอกไอ้ที่รีบดันดิ
เฮ้ยใจเย็นๆไอ้สอง
ว่ามึงแม่งกากชิบหายเลย ไม่ได้กูนี่เหนื่อยเลยบอกเลยจบดิ แต่กินกูมันแพง
ลุกเกิด
จบดิเฮ้ยจบมึงอย่าไปกลัวเลยลุกตัวเดียวกลัวอะไรวะไอคิวก็ไปตีคนเดียวก็แตกแล้วไอสัตว์ อะไรมันตายทำเลยนะ เอ้า โอ้ไปแทงป้อมไอ้เพื่อนใครวะเนี่ยไอสัตว์แม่ง กอดกอดไอโอ้โหไอ มึงขังแบบมึงขังก็ยังดีอะไอ เบาดำมึงเป็นเลยเนี่ย ไอเบาดำเนี่ยตายทำเลยเนี่ยคือมึงขังแบบมึงขังเพื่อนก็ตีบ้านได้แล้วมึงแทงป้อมหาเหี้ยเนี่ย กูตายเพื่อสละชีพไอสัตว์เอ้ย กูไม่ตัดเลือดแม่งแล้วกูไม่ตัดเลือดแม่งแล้ว
เสียงดังกลาง
มันดู stream มึงไงควาย
ตัดเลือดกูดิ
ไอ้คน stream มึง
เฮ้ยมึง กูตัดให้ก็ได้สัตว์ดูกูด้วย
ต้องซื้ออวตารก่อนเนี่ย
หัดเล่นครับแอดวี
มวยมันก็ไม่มีประโยชน์เลยพวกมึงเล่นโอ้ยฮีโร่อะไรวะ มึงตัดเลือดแทนกูดิ
บน
เป็นเพิ่งหัดเล่น
เอาดีๆเอาดีๆดิ
ให้มันเอามังกรอ่ะ
เออมันเอาแล้ว
อ่าจริงแล้วจริงแล้ว บอกจริงเมื่อกี้กูเล่นมาเยอะ
มังกร
มึงเก็บไปแฟดดิเก็บแฟดดิ มันอยู่ล่างสองล่างสองล่างสองกูดูอยู่ เอาบนไปเอาบนไป เฮ้ยล่างล่าง ใครไปเคลียร์วะ
กูการเอง
กูเองมึงไม่ต้องเคลียร์หรอกไอ้มวยเคลียร์เฮ้ยต้องกลับสองกลับสองกลับสอง
กูเองกูเอง กูเอง
กลับสองไม่มึงคนเดียวไม่ไหวหรอกดูจากทรงแล้ว
โอ้โหมึงดูถูกกันไปแล้ว
โอ้โหไอ้ ไม่ทันกดเลย เฮ้ยดันไปบนดันไปกูสลายชีพแล้วกลางได้ป่ะเข้ากลางก่อนเข้ากลางก่อน โอ้ยติดสตันกูเนี่ยกูไม่มีรองเท้าโดนกูวูบเลยอ่ะกูบอกแล้วนะกูปล่อยมวยมาตัวเดียวนะแต่ นี่กูต้องเป็นตัวล่อไงหายสัตว์ ไม่ตัดเลือดก็ไม่ได้ด้วยนะ โอ้โหลุกตัวเดียวโอ้โห
โอ้ยแม่ลุกยิงแรงเกิน
เฮีย เออ
ไอ้มนอย่าให้คลิปเข้าไอ้มนอย่าให้คลิปเข้า มึงไม่ ไอ้อ้ำคลิปนะเอาคลิปอย่างเดียวพอ
คลิปเอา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 คลิปดิเออเอาคลิป
สวย
เดินไปเดินไปเดินหนีไปเออต่อยไปเออดีสัตว์นะแตกไอ
ไอ้ควายเพราะมึงอะ
เออเพราะมึงเฮีย
สตรีมมึงไง
1-7แต่เพื่อนมึงไงอย่าง แรดก็ไอสัตว์ตัวพวกมึงอะ หนังหมา
เว้ยแอดยังแจกเลยเหี้ย
เออ
stream ปิด stream เลย
เล่นเฮียกันก็ไม่รู้ไอสัตว์
มึงมาใหม่แก้มือสักตาดิ
ยาวไป ยาวไป ยาวไป
กดโทรไป
มึงมาใหม่แก้มือสักตาดิ
อีกเกมหนึ่งไปอีกเกมหนึ่งไป
เว้ยกระโหลกเกินกูเปลี่ยนตีแล้วไอสัตว์
มามึงมาแก้มือสักตาดิ
ดูดิดูมวยดิดูมวยดิ 3.7 เองโอ้โห
เมา